ไม่ชินิเซลถ้าเขาอยากได้ก็ให้เขาสั่งเอาเองสิ อันนี้ไม่กิน โอ้ไม่ เร็วเข้าชินิเซลเราจะหมดเวลาแล้ว อย่าเพิ่งยอมแพ้ขนมของฉันช่วยเพิ่มพลังนายได้ ชิ้นสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ยฉันจะยอมเสียสละให้นายเลยนายกินซะ เหนื่อยเกินกว่าจะเคี้ยวเลยเหรองั้นฉันจะช่วยจัดการให้นายเองฉันจะเคี้ยวให้เอง
เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ
ใครพูดอ่ะอ้าย
ฉันอยากมีเพื่อนที่แบ่งปันฉันแบบนี้บ้างจัง
ฉันแบ่งให้ก็ได้นะ
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริงสิ
จริงเหรอ
ฉันมีขนมตรงนี้อ่ะ
โอ้ ให้ตาย
แหละ
อืม มันอร่อยนะขอบใจ มันเป็นสิ่งที่น่ารักที่สุดที่เคยมีใครทำให้ฉันเลย
ถ้าคิดว่านั่นอร่อยแล้วอ่ะลองได้ชิมรสชาติเค้กที่สั่งก่อนเถอะ
โอ้นั่นไม่ใช่ของฉันหรอก มันของคาเปลินี่เขา เขาอาศัยอยู่บนหัวฉันเนี่ย
อยู่บนนั้นเลยเหรอเราส่งเขาไม่ทันเวลาแน่เลย
ไม่มีใครไปส่งได้ทันหรอก เขาได้กินอาหารฟรีตลอดเลย แล้วก็ไม่เคยแบ่งด้วย ขี้งกที่สุดในโลกเลย
เร็วเข้าเราต้องไปให้ถึงตาคิงโอบนนั้นนะ มงต้องผิดหวังถ้าฟังก็ต้องผิดหวังอาหารก็หมดแล้วด้วยอ่ะ
ฉันช่วยนายเอง
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมาส่งของฮะ
รอแป๊บหนึ่ง <laughs> อ่าอ่าเดี๋ยวฉันออกไปรับนะ <laughs>
มาเร็ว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  เออมาแล้ว เออ เปิดแล้ว
อ่าได้เวลาเปิดแล้ว
เอาเอาเค้กพันปอนด์ที่คุณสั่งมาส่งฮะ
เธอหมายถึงเค้กพันปอนด์ฟรีของฉันนั่นเหรอ <laughs>
เซ็ง
อ่า
เย้พระอาทิตย์กลับมาแล้วจ่ายตังค์มาซะดีๆฮะ
อ้าย เออเอ้ยเออเออเออหนักจัง
ขอบคุณนะเราคงทำไม่สำเร็จถ้าไม่มีคุณ
โอ้